ดีครับ BTC ในเช้าวันนี้นะครับ ก็เรียกว่ายังไต่อยู่ในเส้นกรอบข้างล่างนะ ยังอยู่ที่แนวรับ โซน 29,600 ไปจนถึง 30,000 นะครับนะ ซึ่งเมื่อวานก็มีการ fake out ขึ้นมานะครับนะ แล้วก็สุดท้ายไม่ผ่านนะครับ เมื่อวานไม่ผ่านนะครับนะ ก็ทำให้กลับตัวลงไปนะครับ ตอนนี้ก็คือ ยังพยายามประคองอยู่บริเวณ 29,700 นะครับนะ ก็คือแนวรับ 29,700 เนี่ย ก็เป็นแนวสำคัญนะครับเนาะ เพราะว่าจาก 29,600 มันก็ขึ้นมาเป็น 29,700 นะครับ เพราะว่าเส้น EMA มันขยับไปด้วยเนาะก็อาจจะทำให้เคลื่อนสักนิดหนึ่งเนาะ ก็ตอนนี้มีแนวโน้มที่จะ ค่อยๆ sideway ลงมาเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าเกิดหลุดเส้น EMA 50 เนี่ยใน time frame day นะ ถ้าหลุดใน time frame day มามีโอกาสไหลลงมานะครับที่ 28,400 นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ขอให้ประคองแล้วก็สามารถกลับตัวยืนอยู่เหนือ EMA 25 ให้ได้นะครับนะ ก็คือถ้า day ปิดเหนือ 30,000มีแนวโน้มที่จะ rebound กลับขึ้นไปได้นะ ตอนนี้ก็ต้องรอในรอบวันนี้ให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนคาดว่าจะประคองในกรอบนี้เรื่อยๆนะครับเนาะ จนกว่าดอกเบี้ยจะประกาศนะครับเนาะ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่า week ในส่วนของ week ตรงนี้ยังไม่ค่อยสวยนะครับนะ ก็ต้องรอว่า week นี้จะปิดยังไง ถ้า week นี้กลับตัวขึ้นมาได้โอเค เป็นแนวโน้มที่ดีนะ น่าจะกลับขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ pattern เริ่มจะเป็นการ sideway down ลงเรื่อยๆแล้วเนาะ เริ่มจะเป็น flag แล้วนะครับนะ เริ่มจะเป็นการวิ่งในรูปแบบของ bull flag ก็ต้องรอเบรกขึ้นมานะครับนะ โอเค ต่อไปเรามาดูที่เอาคอยนะครับนะ เอาคอยวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญ Ethereum เช่นกัน Ethereum ยังยืน1,900ไม่ได้นะครับนะ ไม่สามารถเบรกขึ้นมาได้ก็ขึ้นมา test แล้วก็ตกลงไปนะครับนะ ก็ตรงนี้ครับ ขึ้นมา test แนวต้านที่1,920แล้วก็สุดท้ายยืนบน1,900ไม่ได้นะครับนะยืนบน1,900ไม่ได้ก็ทำให้กลับลงไปที่เดิมนะครับที่1880ตรงนี้ยังเป็นแนวรับที่เหนียวแน่นว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เกิด price action ได้นะครับนะตรงนี้นะครับนี่เราจะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้มันคือการเกิด price action แต่จะมี volume มาสนับสนุนหรือเปล่า ก็ต้องชั่งใจดูนะครับใครที่จะพิจารณาเข้าตรงนี้หากหลุดลงมาเราก็ค่อยถอยก็ได้เพราะว่ายังอยู่ที่แนวรับที่เป็นการแนวรับขาขึ้นนะครับในจุดที่เป็นโซน price action ได้นะครับนะตรงนี้นะครับเนาะก็ไปชั่งใจดูอีกทีแล้วกันเนาะจนกว่าจะเบรกได้หรือใครสาย follow trend อาจจะรอยืนที่1,900 1,910ได้แล้วค่อยพิจารณาแล้วกันนะครับเนาะโอเคนะครับในส่วน Ethereum เนาะแล้วก็มาดูเหรียญ วันนี้นะครับนะจะเป็นในส่วนของลิงก์นะครับเนาะลิงก์มีการเบรกขึ้นไปนะแต่คาดว่าเนี่ยไม่น่าผ่านตรงนี้นะครับนะ น่าจะเบรกขึ้นมาติดแนวต้านเพราะตรงนี้มี3ต้านเนาะน่าจะได้ ติดน่าจะได้ย่อนะเพราะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรนะที่จะทำให้เบรกกลับขึ้นไปได้นะครับเนาะก็ต้องรอลุ้นอีกทีรอ retest เนาะบางทีอาจจะรอ retest แถวนี้นะครับนะถ้าโซนนี้รับไปอยู่ก็มี โซน 7.350 นะครับนะถ้าตรงเนี้ยมีแนวรับที่รับอยู่สามารถยืนได้ หรือ แนวรับแถวนี้จะดีกว่า 7.2 นะครับแถวนี้ถ้ายืนได้ sideway ออกข้างก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับที่จะเก็บของต่อไปนะในโซนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับนะมีกลุ่มฟรีหน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ